สวัสดีครับผม วันนี้จะมาทำกับข้าวครับผม ผัดกะหล่ำครับผม ขั้นตอนแรกก็ใส่พริกไปเลยครับผม แล้วก็ตามด้วย หมูครับ หมูกับลูกชิ้นครับผม คั่วหมูให้สุกก่อนครับผม คั่วหมูให้สุกก่อนครับ คั่วหมูกับ กับบักพริกครับผม ผัดกะหล่ำครับผม เดี๋ยวรอให้ เนื้อสุกก่อนครับผม ค่อยใส่กะหล่ำครับ แล้วตามด้วยเครื่องปรุง ดูไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ เมนูผัดกะหล่ำครับผม เพลินชาแนลลงมือทำเองครับผม กับข้าวตอนเช้าครับ เครื่องปรุงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เครื่องเครื่องปรุงครับ ตามด้วย กะหล่ำครับผม กะหล่ำใส่ลงไปครับผม หลังจากซอยเรียบร้อยแล้วครับ ตามด้วยกะหล่ำเข้าไป หลังจาก แช่น้ำสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วครับผม กะหล่ำลงไป คนให้เข้ากันครับ ไฟไม่ต้องแรงครับผมไฟอ่อนๆ วันนี้ <coughs> วันนี้ผัดกะหล่ำใส่หมูกับลูกชิ้นครับผม ผัดกะหล่ำใส่หมูกับลูกชิ้นครับ ตามด้วย รสดีครับผม ใส่ลงไปครับ ใส่เยอะเดี๋ยวเค็มครับ ตามด้วยผงนัวครับผม ใส่เยอะ แซ่บหลายครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะ น้ำมันหอยครับผม ใส่ลงไป ใส่น้ำมันหอยลงไปครับผม น้ำมันหอย ตามด้วย ซอสปรุงรสครับฝาเขียว เพิ่มความหวานนิดนึงครับ ส่วนมากผมไม่ชอบหวานครับผม ไม่ต้องใส่เยอะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับผม ไม่ต้องหวานมาก เดี๋ยวแพ้น้ำตาลครับผม <laughs> รอให้กะหล่ำสุก ฝั่งนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวครับผม ของแซ่บอีสานครับผม ดูครับผมรสชาติ ผัดกะหล่ำครับผม ตามด้วยมะเขือเทศครับผม มะเขือเทศ ไปเพื่อ ไม่ต้องใส่เยอะครับผม กะหล่ำก็เปรี้ยวอยู่แล้วครับผม มะเขือเทศก็ สร้างสีสันความสวยงามครับผม ใกล้จะสุกแล้วครับผมกะหล่ำเริ่ม นี่ลงลงมือเองครับผม เดี๋ยวจะลองชิมดูว่า จะอร่อยไหม จะแซ่บวะ ครับแซ่บครับผม ส่วนน้ำปลาผมไม่ใส่ครับผม ผมใส่ซอสปรุงรส น้ำมันหอยรสดี ผงนัว แค่นี้ก็พอครับ ดูครับ น่ารับประทานมากครับผม ดูครับ โชว์ก่อน นี่ลูกชิ้นครับผม ลูกชิ้นกับเนื้อหมูครับ แซ่บมากครับผมแซ่บเวอร์ครับ ฝีมือ เพลินชาแนลทำเองครับผม สุดยอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพลินชาแนล กระทะมือใหม่ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย